เมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือไม่ได้รับการปฏิบัติที่เหมาะสมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เพื่อไปร้องเรียนได้ตามช่องทาง ช่องทางแรกเข้าเว็บไซต์ www.jcoms.police.go.th ช่องทางที่ 2 สามารถเข้าเว็บไซต์สำนักงานจเรตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคลิกไปที่แบนเนอร์ ระบบร้องเรียน ร้องทุกข์ออนไลน์ และช่องทางที่ 3 สแกน QR Code ถ้าต้องการร้องเรียน เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ให้เลือก ร้องเรียน แจ้งเบาะแส สามารถเลือกร้องเรียนแบบระบุตัวตน หรือไม่ระบุตัวตน หากเลือกแบบระบุตัวตน ระบบจะให้กรอกข้อมูลผู้ใช้งาน เสร็จแล้วให้กดถัดไป หากเลือกไม่ระบุตัวตน ระบบจะนำไปยังหน้าร้องเรียน ถัดมากรอกข้อมูลที่ต้องการร้องเรียนสำหรับสถานที่เกิดเหตุให้คลิกแก้ไขที่เกิดเหตุ ระบบจะให้กรอกข้อมูลสถานที่เกิดเหตุ ถ้าไม่ทราบให้คลิกอื่น ๆ โปรดระบุสำหรับผู้ถูกร้องเรียนให้กดผู้ถูกร้องเรียน ระบบจะให้กรอกข้อมูลผู้ถูกร้องเรียน ถ้าไม่ทราบให้กดอื่น ๆ โปรดระบุ เมื่อกรอกข้อมูลร้องเรียนเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกคำร้อง ในกรณีที่ระบุตัวตน จะได้รับเลขที่เอกสาร tracking number เพื่อใช้ติดตามการดำเนินงานของเรื่องที่ร้องเรียน จากนั้นกดยืนยัน แต่ในกรณีที่ไม่ระบุตัวตน เมื่อกดบันทึกคำร้อง จะได้รับข้อความ ระบบทำการจัดส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดยืนยัน หลังจากที่ทำการร้องเรียนผ่านระบบเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่ต้องการติดตามเรื่องร้องเรียน ถ้าอยากติดตามเรื่องร้องเรียน ให้เข้าไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์ เลือกติดตามเรื่องร้องเรียน จากนั้นระบบจะให้กรอกเลขที่เอกสาร tracking number และเลขบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นระบบจะแสดงสถานะการดำเนินงานของเรื่องที่ต้องการติดตาม การจัดทำระบบร้องเรียนออนไลน์นี้ จะทำขึ้นโดยสำนักงานจเรตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการร้องเรียนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อคงไว้ซึ่งความถูกต้องและยุติธรรม